สวัสดีค่ะเจอกันอีกแล้วนะคะกับอร่อยง่ายสไตล์หยงหยี วันนี้หยงหยีมีเมนูข้าวเหนียวมะม่วงมาฝากนะคะ ช่วงนี้มะม่วงสุกเยอะเลยค่ะแถวบ้าน เรามาดูวัตถุดิบก่อนนะคะ นี่มะม่วงสุกนะคะ นี่มะม่วงน้ำดอกไม้ กะทิ เกลือ แป้งข้าวโพด น้ำตาลทราย ก็จะมีข้าวเหนียวนะคะนี่หยงหยีนึ่งไว้รอเรียบร้อยแล้วค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ ขั้นตอนแรกมาต้มน้ำกะทิก่อนนะคะ ใส่กะทิลงไปค่ะ ทีนี้ก็น้ำตาลทรายนะคะ เกลือลงไปนิดนึงค่ะ ทีนี้เราก็นำไปตั้งไฟค่ะ ตั้งไฟต้มไปพอกะทิร้อนนะคะ ไม่ต้องถึงกับเดือดมาก เดี๋ยวมันจะแตกมันนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ พอกะทิเราเริ่มร้อนงี้แล้วนะคะ ทีนี้เราจะไปมูนข้าวเหนียวกันค่ะ ต่อมานำกะทิที่เราต้มไว้นะคะ เทลงใส่ชามค่ะ ตามด้วยข้าวเหนียวนะคะ ที่เรานึ่งไว้ร้อนๆเลยค่ะ ใส่ลงไปเลยนะคะ กดข้าวเหนียวให้จมกับน้ำกะทินะคะ ปิดฝาค่ะ ทิ้งไว้สิบนาทีนะคะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันค่ะ ระหว่างที่เรารอข้าวเหนียวที่เรามูนไว้นะคะ เราจะมาทำน้ำกะทิที่เอาไว้ราดข้าวเหนียวกันค่ะ ใส่หัวกะทิลงไปนะคะ ตามด้วยเกลือนิดหน่อยค่ะ แป้งข้าวโพดนิดนึงนะคะ คนให้เข้ากันก่อนค่ะ นี่ก็เปิดไฟนะคะ คนไปเรื่อยๆนะคะ จนกะทิเราเหนียวข้นนะคะ พอข้นอย่างนี้แล้วก็ปิดไฟค่ะ นี่เราก็จะได้กะทิอย่างนี้นะคะ นี่ ทีนี้เรากลับไปดูข้าวเหนียวมูนกันต่อค่ะ ผ่านไปแล้วสิบนาทีนะคะ เรามาดูนี่ ข้าวเหนียวก็จะดูดน้ำกะทินะคะ อิ่มตัวงี้ ทีนี้คนอีกรอบนึงค่ะ พอคนเสร็จแล้วนะคะ ปิดฝาทิ้งไว้อีกห้านาทีค่ะ เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะคะ ระหว่างรอเราก็จะมาปอกมะม่วงรอนะคะ ห้านาทีผ่านไปนะคะ นี่มาดูข้าวเหนียวเรา น่ากินใช่ค่ะ ทีนี้เรามาตักเสิร์ฟกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำกะทิที่เราทำไว้นะคะ นี่ เวลาทานก็ตักราดเลย เป็นอันเสร็จค่ะข้าวเหนียวมะม่วงง่ายๆของเรานะคะ ทีนี้เราไปชิมกันนะคะ
โอเค ของหวานอีกแล้วนะครับ เราเริ่มที่ข้าวเหนียว แล้วก็ มะม่วงตามให้ไวอ่ะ อืม เข้ากันกรึบ แซ่บนะครับข้าวเหนียวมันๆกับมะม่วงหวานๆเนี่ยโอ้โห ไปคู่กันอย่างนี้เลย สุดยอด ก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่นะครับกับเมนูหน้าบายเย่